Hello ครับผม Hello ครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เอานั่งขอนั่งก่อนนะครับ
โอ้แต่ครับเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายของ FC ยี่สิบสี่แล้วบัดนี้ FC ยี่สิบห้านี่บางคนเพิ่นก็ยังสมัครติดตามบ่ได้นี่เสียจังใดเนี่ยครับผม
ครับ FC สามารถสมัครติดตามได้ที่หน้าช่องและก็รูปดาวสีเหลืองๆมุมซ้ายล่างของวิดีโอครับผม
สมัครติดตามเป็น วี ไอ พี นี่จักบาทครับโค้ช
สมัครติดตามเดือนแรกเพียง เจ็ดสิบหก บาทนะครับ เป็นโปรโมชั่นนะครับ
ครับผมเห็นบอกว่าถ้าผู้ใดสมัครติดตามก็สิได้เป็นบอร์ดบริหารมีโอกาสเข้าไปเบิ่งไลฟ์สดคู่ใหญ่ๆแล้วก็มีอำนาจในการตัดสินใจในการซื้อขายนักเตะแล้วก็จัดทีมแมนบ่ครับโค้ชครับผม
ถูกต้องครับผมสำหรับ FC หรือว่าผู้สมัครติดตามเพื่อก็สิได้เป็น วี ไอ พี ของช่องนะครับช่องโค้ชแต๊กสิไล stream สดจันทร์พุธศุกร์นะครับสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครับผมสมัครเข้ามาเป็นบอร์ดบริหารทีมนำกันครับ
โอเคครับโค้ชแต๊กครับผม
ครับผมสมัครติดตามเข้ามานะครับเด้อไปไปรุ่นคู่นี้กันก่อนครับ
The stage is set and the prospect
เมื่อคืนข้าเล่นเกมล่องเลี้ยงมากันนะมันจะบัด <laughs> แม่งเอ้ยเกือบล่มเฮ้ย
Gauge of their ability to perform under pressure. Only one
เอานะเว้ยน้องๆเกมสุดท้ายแล้วเฮ้ยชนะก็คือชู้ถ้วยแล้วไปลุย
Feeding it through. And not cleared away properly. And a goal! Well, it looks easy when you
ว้ายสะใจครับเรื่องซ้ำขอให้บอกผมผมซ้ำทุกเศร้าครับผม สุดยอดน้องมึงซ้ำทุกเศร้าอีหลีครับ นี่เรื่องซ้ำคอยบอกผมครับไอ้
เย้ มันต้องจังเสียน้องสุดยอด
ผมเหมือนเดียมี่ครับผมลูกซ้ำนี่คอยบอกครับผมผมซ้ำได้คมครับผมซ้ำได้โหดครับหมายถึงยิ่งซ้ำนะครับเด้อ เออหลุดเดียวนี่ว้าวจังได้ฉีบแม่มันซื้อนี่แหละค่ะ ผมไอ้แบทแมนครับเออเป็นไงจ้าใจครับ ตะปูหนีบมือกู สุดยอดซีเมนต์ตะปูแม่มันยังได้ป้ายโฆษณาเออไฟดูดกูจะเฝ้ากดลงมา
Well, here it is again, and you have to say the one two completely opens up the defensive structure. And what about the finish? That requires
นัดสุดท้ายแล้วชนะก็เป็นแชมป์เรียนแม่มันยังไงก็ได้ตัว ชีพซื่อๆนี่แหละครับ
ป๊าดโหดอีหลีวะตบมือซื่อๆนี่แหละวะ
two nil now. And, and Bellingham. Oh yes! A goal! Exactly.
ผมจูดเบลลิงแฮมครับเป็นไงครับหลอนยิงเป็นไง <laughs> ลอยยิง โอ้ยระยะนี้ผมยิงนอกกรอบซื่อๆเนี่ยมันใส่ครับผม
โคตรมาง่ายมาเป็นพายุเลย
So on with the game. It is now with Jorginho.
แฮนด์บอลจุดโทษจุดโทษ
จ้า มันเจียนจังไดอีผมบ่ได้เอามือตีบ่ได้ตีวอลเลย์นะนี่ตัวเล่นฟุตบอลครับ
เออกูเห็นอยู่
ใส่บังดู บ่ถือหัวไหล่พี่แหม่โอ้โห ภาษาสำนีกับเป้าจุดโทษ ว้ายเถาไอ้จุดโทษเถาเอาแม่นที่มึง จุดโทษเอาแก
They know they've got to convert this. And he finds the net. No.
จัวขนาดนี้กูไม่พลาดหรอกเว้ย ไหลมาและเว้ยสองสามนะสุดยอดไอ้เป็นไงน้อง
โคตรเก่งครับผม
The keeper dives slightly early and he passes it into the other side.
ศูนย์หนาระดับเพชรฆาตยังไงนี่บ่รอดดอกจะจอทำเนี่ย หลาย จุดโทษคอยบอกบ่เคยพลาด กรรมการเป่านกหวีดเมื่อเวลาการแข่งขันแล้วครับแมนยูเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบหกทับยี่สิบเจ็ด ครับผม
สกัดบ่อยู่ ว่าสิบ่ให้มันจะหลองแชมป์
บ่สลองมาได้รถแห่เขาเตรียมท่าแล้วเวทีพร้อม
วู้เวทีคือจัดแล้วเร็วกว่าที่คิดว่า เบลเบลมาไอ้ขึ้นมา
โอ้ยเหลี่ยมภาพภาพไว้เข่าตาเว้ยกินบูดครับ
ป้าบถวยไหม
งามแท้ใส่ละบักกัปตันนะมายกทำไมเร็วๆเอ้ยใจเย็นดิเพื่อน เรากำลังเดินมา <laughs> วู้ได้แชมป์แล้วเว้ย ถึงแม้ว่าชีวิตจริงบ่ได้กูฝันเอาก็ได้ <laughs> ฝันเอากับโค้ชแต๊กนี่แหละย่า
ว่าสละเพื่อนต้องยีได้ฝันเอานี่ล่ะ <laughs> ชีวิตจริงจักแม่มันย่ำไหนจีได้ ฝันเอาก็ได้ <laughs> ปัปเป้ได้แชมป์แล้วพรีเมียร์ลีกอีกแล้ว ดีใจดีใจ เอาให้มูยกน้ำเนี่ยแม่ละเดี๋ยวอย่าฟ้าวกับตอนยกก่อน <laughs> มา มาถ่ายเร็วๆเออเออ เออโดดไปข้างหน้าอย่าบังกูบังกูอย่าบดบังรัศมีกูยกแม่มยังมือนะบังมู
เอากูดีใจแม่มอย่ากูยกหยังเหรอยกสันแข้งวะ <laughs>
ใจเย็นเพื่อนเออได้แชมป์แล้ววะ
สลองแซมต้นหน้ากูคักมาเนี่ยเนาะศูนย์เลยโอ้คือกึ่งเลยเนาะเพื่อนอ๋อธรรมดาละซิมกูเป็นแชมป์เว้ย
เออแต่ครับปิดฉาก FC ยี่สิบสี่ ไปอย่างสวยงามด้วยการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกรู้สึกดีใจบ่ครับผมมีหยังสิบอกกับ เอฟ ซี ช่องบ่ครับว่ารู้สึกจังไดแน่ครับผม
เป็นโชคดีของผมที่ยังได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเพราะว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็ถ้วยอื่นเฮียเบิดเลยครับผม
ครับก็ได้ครับอาจจะมี เอฟ ซี ช่องบางคนเพิ่นสงสัยว่าเออตกเป็นที่สองรองจากแมนซิตี้แล้วพลิกขึ้นมาเป็นแชมป์ได้จังไดครับ
ครับผมนัดล่าสุดคือนัดที่ส สามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็อีกเจ็ดเกมต่อมาแมนซิตี้เพิ่นสะดุดเองครับผม
โอ้ครับผมแสดงว่าโค้ชแต๊กอ่าพลิกขึ้นมาเป็นแชมป์เพราะว่าแมนซิตี้เกิดการสะดุดเองแม่นบ่ครับผม
ครับต้องขออภัยที่บ่ได้ลงทุก อี พี ให้เบิ่งเพราะว่าฟาวนำ เอฟ ซี ยี่สิบห้า เกมโตไม่นี่แหละครับ
โอเคครับโค้ชแต๊ก
ครับผมฝากติดตาม เอฟ ซี ยี่สิบห้านะครับครับผมคิเลเลียนเอ็มปัปเป้นะครับเป็นดาวซันโวประจำฤดูกาลครับ
C'est que ça peut sympa, sympa. Je suis pas là pour Sanga comme Tani Sampa.
Player of the Season อืมได้แก่ปัปเป้ครับผม มันต้องได้อยู่แล้วครับยิ่งแมนป่านนี้นะครับเนาะ <laughs> ยิ่งโหดขนาดนี้ครับก็ขอกึ่งหนาจักบาทนะครับเฮ้ยขอบคุณครับอันพ่อใหญ่หลุยเออเอิ้นลุงก็ได้เออเอิ้นอ้ายดีกว่าเออครับไอ้เฮ้ยอีตนบักซีเมนเด้เนาะบักเป้เอาไปแดกอีกแล้ว ครับผมเออเออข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 อบคุณโค้ชแต๊กนะครับที่ให้ผมมีมือนี่แล้วก็ขอบคุณแมนเชสเตอร์ครับผมใส่ยูไนเต็ดน้ำแน่น้องเอ้ยครับครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับขอบคุณหลายๆครับ <laughs> ขอบคุณครับกึ่งจักบาทก่อนครับขอบคุณครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบาเยิร์นเอาไปกินจ้อยครับผม ส่วน เอฟ เอ ครับตกเป็นของนกนางนวลไบตัลที่ชนะเราครับกระป๋องสีฟ้าตกเป็นของมาเตนาลี่แมนบอเฮอมันซื้อนี่ละ ว้ายรถแห่มาแล้วรถแห่มาแล้วมาแล้วบอดใจละอันเดียว บ่ได้มือเปล่าได้ครับได้ถ้วยหนึ่งโย <laughs> ผมคุ้มต่อเนาะ อ้ายเยอะดีใจจ้า โคตรแตก เอ้ยเบอร์นี่นี่จุดจุดจุดอยู่นี่ครับนี่ตอนนักนักเตะครับขอบคุณน้องๆมันเนี่ยบ่เกี่ยวกับผมดอก ผมก็จับตัวลงซีซัวไปซะละ
หนูหักไอ้เป้จ้าหนูหักไอ้เป้ไอ้ซีเมนต์พร้อม
เสียงเพลงอีหยังมากินใจกูคักแน่นะวะ
<laughs> เพลงบ้านโคตรแตกคือมวนนะวะ <laughs> โอ้ยเงาเว้ย เจอกัน อี พี สอง เอฟ ซี ยี่สิบห้าเด้อค่ะเด้อ
ว้ายฉลองแชมป์วะ